อันนี้ใช่ปะการังสีเทาไหมอะเพื่อนๆ มันก็เทาอยู่นะ เจอเยอะเลยแหละ เดี๋ยวจะให้ดูอีก เดี๋ยวนะ นี่มันจะมีอันเล็กๆ แต่เราไม่มั่นใจว่ามันใช่ไหมอะที่เขาเก็บกันนี่ มันก็ดูเทานะ แต่ในรูปที่เคยเห็นพี่เขาเก็บน่าจะเทากว่านี้นะ นี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าหายากอะ เห็ดปะการังสีเทา เราจะเก็บอันนี้ เอ๊ะเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ ไปถามคนในกลุ่ม เขาบอกว่าหายาก เราก็ขับจักรยานมาไกลเหมือนกันนะกว่าจะเจอ นี่ นี่ใช่ไหมจ้า แบบนี้หรือเปล่า เราเก็บ โอเค เนี่ยมันตรงก้านด้านล่างมันจะเป็นขาวๆอย่างนี้นะ นี่เก็บกองไว้ก่อน มันจะออกเป็นขาวๆหม่นๆเทานิดๆ แต่อันนี้จะเทา เราไม่มั่นใจ แต่เราจะเก็บก่อน ค่อยไปถาม เอ้ย เห็นไหมกล้องโฟกัสหน่อย ดูอันนี้ โอ้ย คันว่ะ เดี๋ยวต้องสเปรย์ฉีดเห็ดก่อนไหมเนี่ย สเปรย์ฉีดเห็บก่อน ไหนเห็นไหมเนี่ย เออ ใช่ไหมอะ เดี๋ยวเก็บไปถามในกลุ่มก่อนนะ นี่ ที่เขาว่าหายากหายาก แถวนี้ปะการังเยอะมาก มีหลายสายพันธุ์ นี่ เก็บรวมๆกัน นี่ใช่เห็ดปะการังสีเทาไหม นี่ได้มาเยอะเลยนะ ให้ดูชัดๆอีกที